อ่ะเดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องความการตรวจความปลอดภัยของรถโดยสารที่จังหวัดหนองคายกันครับ จังหวัดหนองคายนะครับตรวจเข้มรถบริการสาธารณะโดยเฉพาะรถที่ติดตั้งก๊าซ โอ ซี เอ็น จี นะครับซึ่งเป็นเชื้อเพลิงเพื่อให้ความปลอดภัยของผู้ใช้บริการสาธารณะหลังเกิดเหตุรถบัสทัศนศึกษาของนักเรียนเกิดเหตุไฟไหม้มีนักเรียนและครูเสียชีวิตหลายรายครับ ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดหนองคายอำเภอเมืองหนองคายนายจำลักษณ์กันเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายพร้อมด้วยนายธวัชชัยวิริยะจิตขนส่งจังหวัดหนองคายและเจ้าหน้าที่ผู้ตรวจการเจ้าหน้าที่จากสำนักงานขนส่งจังหวัดหนองคายได้ลงพื้นที่ตรวจมาตรฐานความปลอดภัยของรถโดยสารสาธารณะโดยเฉพาะอย่างยิ่งรถที่มีการติดตั้งถังก๊าซ ซี เอ็น จี เป็นเชื้อเพลิงหลังจากได้เกิดเหตุไฟไหม้รถบัสทัศนศึกษาของนักเรียนซึ่งมีนักเรียนและครูเสียชีวิตหลายรายครับ
ค่ะโดยได้ร่วมกันตรวจสอบนะคะว่าผู้ประกอบการปฏิบัติตามกฎระเบียบมาตรฐานความปลอดภัยของรถบริการสาธารณะอย่างเคร่งครัดค่ะถังก๊าซที่ติดตั้งเนี่ยก็ยังมีความมั่นคงแข็งแรงหรือไม่ประตูขึ้นลงประตูฉุกเฉินแล้วก็ถังดับเพลิงนะคะอีกทั้งขอความร่วมมือให้มีการตรวจสอบระบบความปลอดภัยของรถอย่างสม่ำเสมอค่ะและให้คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้รับบริการอย่างสูงสุดซึ่งจังหวัดหนองคายค่ะจะดำเนินการตรวจติดตามมาตรฐานความปลอดภัยของรถโดยสารสาธารณะนะคะเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้บริการรถสาธารณะอย่างต่อเนื่องค่ะ